สว,ส,สวัสดีค่ะวันนี้วันที่23นะคะ23 23พันค่ะวันนี้พ่อไปโรงพยาบาลนะคะหมอนัดค่ะ จอจังนวดิจดังนวันนี้ไปพบหมอตานะคะพรเอียงหัวมมุนเลยเอียงหัวมมุนเลยวันนี้จะเอาข้าวผัดปูหรือเปล่าตามพ่อ ข้าผดบูไปตาอันนี้ไปพบหมอตานะคะหมอตานะ <c oughs> นี่แม่พี่หนุยลุงคะขับรถไป <c oughs> <c oughs> นีลุงก็แต่งตัวหล่อใช่มนานๆจะออกบ้านที งานสองบ้านเนื่อยแย่เลยเยี่ยมยิงาทำงานสองบ้านลูกเขยลุงเขยต้องมาเก็บกวาดบ้านช่องวันนี้พรุ่งนี้ตอนเย็นมาต้องแกงหางเลนก็มอกี้นมามาถามว่าเอาแกงวันไหนก็ทำมันจันวันไหนเจอแบบว่าพรุ่งนี้เข้ามาช่วยนะทำอะไรแ <c oughs> กงนี่ยลุงเขาให้แม่แกงหางเลนให้ไปวัดทำบุญที่ทา ่คะใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะตอนนี้อยู่สี่แยกติดไฟแดงอยู่นะคะไฟแดงนั <c oughs> <c oughs> <c oughs> ่งนั้น <c oughs> เออลงนิ่งจู <c> ่จ <oughs> <c oughs>